เคยสงสัยไหมครับว่าพุกหลอดแก้วแบบนี้มันจะยึดสิ่งของที่มีความหนักเป็นตันๆได้ยังไง ต้องบอกแบบนี้ครับว่าพุกแบบนี้เขาเรียกว่าพุกเคมี ภายในหลอดก็จะมีน้ำยาเคมี ซึ่งถ้ามีการผสมกันเมื่อไหร่มันก็จะทำให้น้ำยาแข็งแล้วก็ยึดเกาะกับวัสดุได้ดีครับ พุกแบบนี้จะมีทั้งแบบปั่นน้ำยาให้เข้ากัน กับแบบตอกลงไปให้หลอดแตกแล้วน้ำยาเขาก็จะผสมกันนะครับ การใช้งานจะใช้ควบคู่กับเหล็กสตัดแบบนี้หรือไม่ก็เหล็กข้ออ้อยนะครับ เขาก็จะมีหลากหลายขนาดให้เราเลือกใช้ตามความต้องการนะครับผม ที่ผมใช้เป็นประจำเลยก็ของยี่ห้อ STAHL นะครับผม ตัวนี้หาซื้อง่ายราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็คุณภาพเขาจะดีกว่าของแบรนด์อื่นนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบปั่น สิบหก มิลนะครับ วิธีการใช้ก็คือเราก็จะต้องเจาะรูเข้าไปให้ลึกตามขนาดพุก แล้วก็ทำความสะอาดฝุ่นในรูให้หมดอย่าให้เหลือนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่พุกลงไปนะครับ โดยเอาตัวแก้วที่มีความมนลงไปที่ก้นหลุมนะครับ จากนั้นก็ใช้สตัดกระแทกให้หลอดแตก แล้วก็ทำการปั่นด้วยสว่านเท่านั้นเพื่อให้น้ำยาเนี่ยเข้ากันเป็นเนื้อเดียวนะครับ ตัวน้ำยาก็จะทำปฏิกิริยากันแล้วก็ยึดเกาะจับกับปูนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับผม หลังจากนั้นก็ทิ้งน้ำยาเคมีให้มีการเซตตัวแข็งตัวนะครับ ระยะเวลาก็ดูตามตารางของสเปคพุกเลยนะครับ การทำงานจริงๆนะครับ เราควรจะเจาะรูให้ตรงกับสเปคของขนาดพุกนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดฝุ่นในรูให้หมดอย่าให้เหลือนะครับ เพราะว่าถ้ามีความสกปรกนะครับ จะทำให้คุณภาพการยึดเกาะของพุกนั้นน้อยลงไปนะครับคุณสมบัติของพุกเคมีแบบปั่นก็คือรับแรงดึงได้สูงนะครับ สามารถใช้งานใต้น้ำหรือในพื้นที่ที่เปียกชื้นได้นะครับ เหมาะกับงานติดตั้งต่อเติมโครงสร้างที่รับน้ำหนักมากๆ โครงเหล็กโครงหลังคา โครงสร้างที่มีแรงสั่นสะเทือนนะครับ ติดตั้งพวกเครื่องจักรลิฟต์บันไดเลื่อนอะไรพวกนี้นะครับ โอเคครับผมเมื่อกี้เราทิ้งไว้ประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้น้ำยาเขาแข็งตัวแล้วนะครับ ก้อนปูนก้อนนี้หนักประมาณ แปดสิบ กิโลนะครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้ลอกดึงไปนะครับ แล้วเรามาลองดูว่าตัวพุกเคมีตัวเดียวที่เราฝังไว้เนี่ยกับตัวตะขอตรงนี้นะครับ สามารถที่จะรับน้ำหนักแรงดึงของตัวก้อนปูนเนี่ย แปดสิบ กิโลนี้ได้หรือไม่นะครับผม โอเคครับ เป็นไงครับผมไม่มีปัญหาเลยนะครับ สามารถที่จะยกก้อนปูนก้อนนี้ แปดสิบ กิโลได้สบายๆเลยนะครับ จริงๆแล้วเขามีแรงดึงมากกว่านี้อีกนะครับ ตัวพุกเคมีเนี่ยสามารถที่จะรับแรงดึงได้เป็นตันนะครับผม อันนี้ถือว่าจิ๊บๆมากเลยครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปยืนบนนี้ดูนะครับ ว่ามันจะรับน้ำหนักผมอีกร้อยกิโลได้ไหม โอ้โหสุดยอดเลยครับ พุกตัวเดียวนะครับ สามารถรับน้ำหนักได้ขนาดนี้นะครับ ตัวพุกเคมีแบบปั่นตัวนี้นะครับ ก็เหมาะกับงานติดตั้ง อ่างานหนักๆงานใหญ่ๆนะครับงานที่รับแรงสั่นสะเทือนอย่างเช่นพวกติดตั้งเครื่องจักรบันไดเลื่อนหรือว่าพวกลิฟต์พวกอะไรพวกนี้นะครับ งานต่อเติมโครงสร้างตึกใหญ่ๆนะครับผม พวกตัวนี้สามารถที่จะรับน้ำหนักได้เป็นหลายตันนะครับผม อ่า เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเนี่ยสบายๆนะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้นะ สำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับ